วันนี้เราอยู่กันที่คลองทวีวัฒนานะคะ จุดนี้จะเป็นจุดบ้านนายพลกิจ เออ ถ้าสมมติว่าซูมซูมดูในคลองอ่ะ ทุกคนจะเห็นว่า เรียกว่าอะไรดี คลองมันตื้นมาก ตรงนู้นนะคะ นกกระยางหรือนกกระเรียนหรือนกอะไรไม่รู้สามารถยืนได้ เพราะว่าคลองมันตื้นมาก แล้วมันทำให้ทำไม มันทำให้น้ำเน่า น้ำที่น้ำที่มาจากเส้นคลองภาษีเจริญอ่ะ มันก็ไหล เข้าสู่คลองทวีวัฒนาเพื่อระบายออกไม่ได้ แล้วมันก็จะมีเอ่อน้ำตรงบริเวณแบบวัดหนองแขมเนาะที่เป็นแบบว่าช่องปล่อยน้ำมาหรือว่าโรงงานที่แอบปล่อยน้ำอะไรเงี้ยหรือว่าคลองแยกแยกย่อยในบางบอนอ่ะพอเส้นเนี้ยมันตีบตันเนาะ ตรงนี้มันก็มันคือมันทำให้โฟน้ำเนี่ยมันระบายไปลำบาก แล้วก็ประตูน้ำทางฝั่งสมุทรสาครเนี่ย มันก็ไม่ได้เปิดตลอด มันก็ต้องบางทีคือมันต้องอาศัยไหลไปทางนี้แหละ แต่ว่าเนี่ย ถ้าดูนะ ตื้นมาก เดี๋ยวเราต้อง ยื่นเรื่องเข้าไปที่สำนักระบายน้ำของกรุงเทพมหานครด้วยให้ให้ตั้งงบประมาณมาขุดลอกคลองสองกิโล ไม่งั้นคือน้ำน้ำในคลองเส้นแคบๆเนี่ยมันจะเน่า แล้วมันก็จะแบบขังอยู่แบบนั้น ตรงนี้บริเวณหน้าปั๊มบางจากหนักมาก ทั้งขยะทั้งแบบตื้น อันนี้คือตื้นแบบเกือบครึ่งคลองแล้วอะ ด่วนมากนะคะ ต้องรีบลอกไม่ไม่รู้ใช้งบลอกเท่าไหร่แล้วเนี่ย มันดูแบบมันดูยากอะ